สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิฐาสุทธินันท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนาค่ะ จบจากโรงเรียนเพชรราวุธวิทยาค่ะ ตอนนี้ศึกษาที่ SBAC ค่ะ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
น้องนารู้จัก SBAC ได้ยังไงคะ
เพราะว่ามาประถมนิเทศค่ะ คุณครูพามาค่ะ
น้องนาทำไมถึงได้ตัดสินใจลงประกวด SBAC Freshy คะ
เพราะว่าวันประถมนิเทศนะคะได้ขึ้นไปดูพี่ๆเขาประกวดด้วยค่ะ เพราะว่าพี่ๆเขาประกวดแบบสวยมาก ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะขึ้นไปอยู่บนนั้นบ้าง ก็เลยเลือกมาประกวดค่ะ
อะไรเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราลงประกวด SBAC Freshy คะ
อยากก้าวข้ามอดีตแย่ๆค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะเป็นคนที่ไร้ตัวตนอีกต่อไปแล้วค่ะ อยากที่จะกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
แล้วตั้งแต่มาอยู่ SBAC รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากค่ะ แบบได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะ รู้สึกชอบมากๆเลย รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้เจอรุ่นพี่ที่น่ารักทุกคน แล้วก็ได้กล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ ได้โชว์ความสามารถของตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ขอกำลังใจจากคนทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ นาจะทำให้เต็มที่ค่ะ ให้สุดความสามารถของตัวเองเลย เพื่อนๆก็อย่าลืมดูหลังนานะ บ๊ายบาย